หนักเหมือนกันเว้ย เอาไปช่วงบ่าย ป้อนข้าวร้านก่อน ข้าวร้านก่อนต้องฟังไป แต่ประมาณตั้ง800 900แบบนี้ประมาณนี้แต่ละเที่ยวบางเที่ยวก็
อืมบางครั้งนะ
พันกว่า
เออ
พันกว่าต้องไปเอาไปสองครั้งเพราะว่ารถมันรถเข็นใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไปสองเที่ยวแบบนี้
อืม
ที่หนึ่งขายสองครั้ง
ครับ
คือสุด2 วันขายวันที่3ก็ขายแบบนี้
ครับ ขายครั้งหนึ่งก็ประมาณ700ถึง1,000
ครับประมาณนี้ ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ ในชีวิตจริงๆครับ
พออยู่ได้ไม่มีปัญหาหรอก ตกถ้าเป็นเดือนก็ตกได้ ประมาณ15,000 ประมาณหมื่นกว่าหมื่นกว่า
ถ้าคิดเป็นตกเป็นเดือนจริงๆเนี่ยก็ประมาณ15,000เนาะ
ประมาณนี้
คิดรายได้ของเราเนาะ
ครับ
นะฮะคือว่าอยู่ได้เนาะถึงมันจะหนักถึงมันจะเหนื่อยนะฮะใช้กำลังมากแต่มัน ภูมิใจเนาะ ภูมิใจในเงินที่เราหามาได้เนาะ ขอบคุณมากครับพี่นะ
ครับครับ